แฉคดีพลิก แนวหน้าอึดอัดคำสั่งเบรกเจรจา วาสนานาน่วม ผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหาร เผยในรายการเรื่องใหญ่ Live Talk กรณีเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ทหารแนวหน้า ทหารในพื้นที่ติดต่อมาว่า อึดอัด ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้ว แทนที่จะให้ตอบโต้อย่างต่อเนื่อง แต่กลายเป็นว่าแค่ปะทะตอนเกิดเหตุ แล้วแยกย้ายกัน แต่ปรากฏว่ามีคำสั่งเบรกว่าให้หยุดเพื่อเจรจาในระดับพื้นที่ก่อน แล้วปะทะ แล้วให้หาที่กำบัง แล้วให้รอการเจรจาในระดับต่างๆ ซึ่งทหารมองว่าเป็นการยิงใส่ทุกคนรู้สึกเหมือนว่าต้องเอาแล้ว ขณะที่ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ ยืนยันว่าคงไม่มีการเจรจาแล้ว เพราะเขาดำเนินการกับเราขนาดนี้ และเราก็ได้ตอบโต้ให้เขาเห็นว่า ครั้งนี้ชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่การตอบโต้เพื่อส่งสัญญาณ แต่การตอบโต้เพื่อให้เขาเห็นว่าไม่ควรมาคุกคามอธิปไตยของประเทศไทยแล้ว ดังนั้นการเจรจาก็คงไม่มีแล้วหลังจากนี้ ประเทศกัมพูชาต้องทำตาม หากจะหยุดสู้รบต้องทำตามสิ่งที่ประเทศไทยกำหนด อีกทั้งยังระบุว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกับทรัมป์และนายกอันวา เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างไทยและกัมพูชา พร้อมย้ำว่าไม่กังวลว่าจะกระทบต่อการเจรจาภาษี